เรื่องของฝนตกนี่นะฮะคนก็เดือดร้อนสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อนนะครับสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันอย่างเช่นงูตัวนี้นะครับเนี่ยเลื้อยหนีน้ำนะฮะไปอยู่บนต้นมะม่วงอยู่ที่ใกล้บ้านคนเจ้าของบ้านเห็นก็ว่ามันน่ากลัวก็เลยเอาเจ้าที่มาช่วยหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะ นี่นะครับเมื่อตอน4 ทุ่มเศษของเมื่อวานนี้นี่นะครับเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครศรีธรรมราชนะฮะได้รับแจ้งและก็ไปช่วยเหลือบอกว่าไปเอางูลงมาจากต้นมะม่วงให้หน่อยอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนั่นแหละนี่นะครับในที่เกิดเหตุก็ตัวไม่เล็กนะนอนขดอยู่บริเวณนี้นะฮะบนต้นมะม่วงเนี่ยฮะสูงจากพื้นได้4 เมตร นี่เขาก็ใช้บ่วงนี่คล้องลงมาลงมา นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ลงมาฮะก็จับใส่กระสอบเนี่ยฮะก็เอาไปปล่อยป่าไปคืนสู่ป่าอยู่ห่างไกลบ้านเจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยงูเหลือมตัวนี้มันน่าจะหนีน้ำท่วมนะท่วมป่าหลังบ้านนั่นแหละมันเลื้อยขึ้นในต้นมะม่วงนะฮะโชคดีที่พบก่อนไม่เช่นนั้นคงจะเลื้อยเข้าบ้านแน่ๆว่าอย่างนั้น